เราไม่ต้องกังวลเลยพี่มินทั้งแมวนะครับน้องหมาสัตว์เลี้ยงนะครับปลอดภัยแน่นอนเพราะตัวเครื่องจะปล่อยคลื่นแบบคลื่นเสียงพี่มิน3 ย่านความถี่เพื่อขับไล่หนูแมลงจิ้งจกต่างๆนะครับพร้อมปล่อยประจุลบเพื่อให้อากาศดีขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่ และนี่เลยพี่คิวในเรื่องของการใช้งานเนี่ยตัวเนี้ยเขาเป็นคลื่นซึ่งเขาจะมีคลื่นอัลตราโซนิก
ครับผม คลื่นอะไรพี่มิน ครับผม
เป็นคลื่นและคลื่น bionic ค่ะเพื่อขับไล่หนูเลยจะเป็นการสร้างความรบกวนให้หนูแมลงสาบจิ้งจก
โอ้โห
ทำงานด้วยคลื่นแม่เหล็กจึงไร้เสียงรบกวนเราแน่นอนค่ะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์อย่างเราค่ะพี่คิว
ครับผม ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมพี่มิน ดีมาก
นอกจากนี้ค่ะพี่คิวไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะปลอดภัยกับผู้พักอาศัยและมีการปล่อยประจุลบมาให้เพื่อฆ่าเชื้อโรคในอากาศช่วยให้อากาศของเราบริสุทธิ์อยู่ครอบคลุมพื้นที่ถึง300 ตารางเมตรกันเลยทีเดียว
ครับ ครับผม โอ้โห ง่ายมากเลย
และในการใช้งานเดี๋ยวสองคน
ทำยังไงพี่มิน
จะขออนุญาตใช้งานเป็นนิดนึง
ครับผม
ในเรื่องของการใช้งานนะคะนี่เลยเสียบนะคะด้านหลังนี่จะเป็นปลั๊กไฟเนาะปลั๊กปกติเป็นเต้าไฟมาตรฐานเลย2 ขานะคะ
เต้ามาตรฐานเลยนะครับเสียบได้กับทุกบ้านอยู่แล้วเนาะ ครับผม
และเสียบเข้าไปทางด้านนี้
นี่เลยนี่เลย จริงๆเนี่ยเรามีหลายเครื่องติดได้ทุกมุมบ้านเลยใช่ไหมพี่มิน
นี่ ในการใช้งานนี่อันนี้คือจะมีสัญลักษณ์ไฟนะคะตรงด้านบนจะเป็นไฟบอกเลยตอนนี้
ครับผม ครับ
off อยู่ก็จะไม่มีแสงไฟติดเมื่อเปิด
ปิดอยู่เนาะ
on จะมีแสงไฟสีแดงติดขึ้นมา
เห็นอ่อนๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นการปล่อยคลื่นออกมาทุกทิศทางเลยนะคะพี่คิว
ครับผมชัดเจน
ใช่ตัวแรกนะคะจะเป็น magnetic คือคลื่นแม่เหล็กนั่นเอง
เป็นอะไรเอ่ย ตัวที่สอง
ตัวที่2จะเป็นไอออนประจุลบค่ะตัวนี้เลยและตัวที่3จะเป็นคลื่นอัลตราโซนิกคลื่นความถี่เพื่อเป็นการทำให้เกิดการรบกวนต่อแมลงต่างๆต่อแมลงสาบต่างๆและในการใช้งานกลางคืนค่ะพี่คิว
ครับ นี่ ครับผม ครับและ ครับผมตัวสุดท้ายเหรอพี่มิน
เขาจะมีนี่เลยเรื่องของไฟ Night Life
นี
นี่ใน่กล้องเห็นหรือเปล่าเอ่ย
ตรงนี้อาจจะสว่างนิดนึงพี่มินจริงๆถ้าอยู่ในที่มืดเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลย
จะใช่จะเป็นแสงนิดนึงจะเป็นแสงสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ
นะครับ ครับผม